ของเด็กอะจำง่ายๆของเด็กคือ 10 เท่าของผู้ใหญ่ เอ้ย 10 เท่าของ dose IV อะ สมมติว่า IV เธอ IV หรือ IO โดสเท่ากันนะ1ต่อหมื่นเนาะ 0.1 ml per กิโล ก็คือดูดมาผสมเป็น 10 ใช้เป็นแบบ 0.1 ml per กิโลอะเป็น1ต่อหมื่นเธอต้องผสม normal saline ก่อน 10 ml สองคือให้ผ่าน tube ผ่าน tube อะจะความเข้มข้น สมมุติว่าให้โดสเท่านี้นะ ให้เด็ก 1 ml เธอจะต้องให้เด็กอะเออถ้าให้ผ่าน IV 1 ml ให้ผ่าน tube ว่าจะเป็น 10 เท่าอ่ะ ก็คือคูณ 10 เข้าไปถือว่าให้เด็กเออคนเนี้ย 1 ml IV หรือ IO ก็จะเป็น 10 ml via tube อันนี้ต้องจำนะ เด็กจะเป็น 10 เท่านะ แต่ของผู้ใหญ่จะไม่ใช่ อ่ะ เดี๋ยวค่อยสอน เด็กจะเป็น 10 เท่าเนาะอะดรีนาลีนเด็กจะเป็น 10 เท่า tube อ่ะจะเป็น 10 เท่าของ IV นะ แล้วก็อันนี้เป็น early คือ as soon as possible จริงๆ แต่เขาเชื่อว่าถ้าเกิดให้อะดรีนาลีนภายใน 5 นาทีจะมี ROSC ที่ดีกว่า มีเขาเรียกว่ามี outcome ที่ดีกว่าเนาะ ส่วน amiodarone อ่ะให้ IV หรือ IO ก็ได้เนาะ ให้ 5 มิลลิกรัม per กิโลนะ bolus dose เนาะ พูดอันนี้ยากอ่ะ จะไม่จำอาจจะจำแค่ชื่อยาก็พอ ชื่อยาที่เราต้องท่องสำหรับเด็กก็คือมีอะดรีนาลีน amiodarone อะดรีนาลีนของเด็กให้ผ่าน tube ได้ dose tube จะเป็น 10 เท่าของ dose IV จำแค่นี้แหละ ส่วนโดสให้หมอไปคิดเอง <coughs> reversible cause เหมือนกันเนาะ 6H 5T หรือว่า 5H 5T ก็ได้เนาะ <coughs> hypoxia hypothermia hypovolemia เนาะ acidosis หรือแบบไอ acidosis อะไฮโดรเจนไอออนคือ bicarb ต่ำเนาะ acidosis เนาะ hyperkalemia hypoglycemia เนาะ แล้วก็ 5T ก็เหมือนกันเลย tamponade tension pneumothorax thrombosis เนาะ toxin เหมือนกัน <coughs> ทีเนี้ย อันนี้พี่ต่ายเขาใส่โดสของการแก้มาให้ด้วยเนาะ อย่างเช่น acidosis เราอะสมมติ hypoxia เราใส่ tube เนาะ hypothermia เรา keep warm hypovolemia เราให้ IV เนาะ แล้วก็ acidosis เราให้ bicarb dose bicarb คือ 1 ml per กิโลเนาะ เออ hyperkalemia เราแก้โดย 10% แคลเซียมคาร์บอเนตก็ 1 ml per กิโลเนาะ แล้วก็ hypoglycemia ของเด็กเนี่ยเพิ่มตัวนี้มาก็คือ เออให้ 50% กลูโคสอะ 1 ml per กิโลเหมือนกัน จริงๆโดสพวกนี้มันจะไม่ยากเนอะเขาจะพยายามคิดให้มันแบบง่ายที่สุดเนาะ ก็คือ 1 ml per กิโลจำไปเลย <coughs> อ่ะ ทีนี้ คือเราจะรู้ได้ไงว่าเด็ก BP drop เนาะ อันนี้หมอใส่มาให้ดูเฉยๆว่า normal blood pressure ของเด็กเนี่ย ก็คือประมาณนี้เนาะ ถ้าสมมติว่าเด็กเด็ก1ถึง12 เดือน อ่ะเด็กน้อยกว่า 1 เดือนเนี่ย ก็คือเป็น6น้อยกว่า 60 ก็คือ BP drop เนาะ เด็กเราจะไม่ดู MAP เนาะ เราดู SBP เท่านั้นนะ1ถึง12 เดือน ก็คือน้อยกว่า 1 ปีเนี่ย น้อยกว่า 70 เนาะ1ถึง10 ปีเนี่ย ก็คือ 70บวก2คูณอายุอ่ะ เนาะ แล้วก็สมมติว่าอายุ 2 ขวบก็เป็นน้อยกว่า 74 คือ BP drop เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดมากกว่า 10 ปีก็คือน้อยกว่า 90 อันนี้อาจจะต้องจำได้หน่อยนะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าคนนี้เด็กคนนี้มัน BP drop หรือยังเนาะหรือว่ายังไม่ drop เออ อันนี้จะต้องเป็นแบบจำให้ได้ อ่ะ post cardiac arrest care นะของเด็กเนาะก็คืออันนี้ค่อนข้างยากพูดตามตรงหมอก็จำไม่ได้เนาะอาจจะต้องเปิดเหมือนกันก็คือประมาณนี้แหละคล้ายๆของผู้ใหญ่ก็คือ A B C D ของเด็กอ่ะก็คือดู airway ดู breathing เนาะดูตัว C ก็คือดู pulse ดู BP เนาะ BP อะเขา keep SBP มากกว่า 5% ของอายุอ่ะอันนี้อาจจะต้องเปิดสมุดเนาะแต่จริงๆกว่ามันจะมาถึงขั้นนี้หมอเด็กเขาคงมาแล้วล่ะ <laughs> ก็คือเขาต้องมาแล้วล่ะเนาะก็ตามนั้นเนาะก็คืออันนี้หมอใส่มาให้เฉยเพราะว่า
เรามีหน้าที่เอาไว้
จริงๆของที่อยากให้เน้นก็คือนี่ เวลาเตรียม tube เนาะเราต้อง base ตามนี้ tube จะต้องเป็น cuff เท่านั้นเนาะเราจะได้เตรียมให้คุณหมอได้ถูกเนาะแล้วก็ตักเตือนคุณหมอถ้าเกิดคุณหมอลนลานมากนะแล้วก็ <coughs> พวกนี้คือเหมือนกันเลยของเด็กที่จะให้จำก็มีแค่ขนาด
ไม่ต้องรู้
tube เตรียม tube ให้ถูกเนาะอันแรกนะสไลด์นี้นะแล้วก็มีIO เนี่ยแค่อยากให้รู้เฉยว่าที่โรงพยาบาลเรามี IO นะถ้าสมมติว่าเปิด tube เปิด IV ไม่ได้จริงๆแล้วคนเด็ก arrest อยู่อะให้หมอทำ IO เนาะบอกหมอไปว่ามันไม่ยากทำได้ทุกคนต้องทำได้เนาะ <laughs> แล้วก็ defib เดี๋ยวจะไปสอนอีกทีนึงเนาะแต่ให้จำว่า2 จูล per กิโลเนาะโดสแรกเนาะแล้วโดสต่อไปคือ4 จูล maximum คือ10 จูล per กิโลนะหรือว่าเท่าโดสผู้ใหญ่เนาะเดี๋ยวจะไปสอนที่ถอดไอ้ pattern อีกทีนึงทุกเครื่องที่เป็นมาตรฐานมันต้องมีนะคือถอดอันนี้ออกมาแล้วจะเป็นอันจิ๋วๆของเด็กเนาะ <coughs> อ่ะยาก็คือให้จำยามีแค่2ตัวแหละเพราะว่ามันเป็น algorithm VFVT เนาะก็คือมีอะดีโนซีนกับ Cordarone นะ อะดรีนาลีนอ่ะอาจจะต้องจำหน่อยเพราะมันให้ต่างจากผู้ใหญ่นะมันให้เป็น1 ต่อ 10,000เนาะ0.1 ml per กิโลก็คือแอมหนึ่งอ่ะมันคือแอมปกติเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ไอ้1 ต่อ 1,000 1 ต่อ 10,000มันเป็นคำศัพท์โบราณนะแต่ว่า
ใช่
หนึ่งแต่1 ต่อ 1,000อ่ะมันเป็นคำศัพท์แบบสมัยก่อนน่ะนะแต่ว่า1 ต่อ 1,000อ่ะก็คือแอมหนึ่งนั่นแหละ
น้องงง
ก็คือแอมหนึ่งอ่ะอันนี้คือ1 ต่อ 1,000เธอไม่ต้องงงนะ
ฉันต้องรู้
จริงๆอ่ะคือ IO หรือว่า IV อ่ะเธอเอาแอมหนึ่งนะมา dilute เป็น10 ml แล้วเธอดูว่ามันได้
งง
ml เท่าไหร่ของเด็กอ่ะแล้วเธอฉีดเท่านั้นอ่ะเข้าใจปะแต่สมมติว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยนะอันนี้แล้วแต่เทคนิคเพราะว่าหมอเห็นบางคนเขาก็แบบ dilute เพราะ1 ml มันแบบจิ๋วมากมันคง push ไม่ไปอ่ะแต่บางคนเขาก็ dilute นิดนึงเพื่อให้มันแบบเพื่อให้มัน flow อ่ะเวลาไอ้นั่นอ่ะแต่1 ต่อ 1,000อ่ะมันคือแอมหนึ่งนี่แหละคือ1 ต่อ 1,000ของอะดรีนาลีนอ่ะเข้าใจใช่ไหมเพียงแต่ว่ามันเป็นศัพท์โบราณอ่ะมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยแต่ว่านั่นแหละแต่ใน tube อ่ะก็1ต่อก็คือ10เท่าของ <coughs> IV เนาะอันนี้ต้องจำนะเพราะว่ามันต่างกันของผู้ใหญ่นะของผู้ใหญ่จะไม่ใช่10เท่าอ่ะจะ2เท่างงเหมือนกันว่าทำไมต่างกันเยอะขนาดนี้ <coughs> อันนี้ไม่ต้องจำก็ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะโอเค อุ้ยหมอทำเวลาได้ดีมาก แต่ว่าอาจจะเสริมนิดนึงเนาะ เออ สำหรับผู้ใหญ่อันนี้เรากลับมาผู้ใหญ่แล้วนะ ยาที่ให้ผ่าน tube ของผู้ใหญ่ได้มี4ตัว มีใครรู้บ้างว่าคือยาอะไรบ้าง มันมีสูตรท่องอยู่นะ ปีที่แล้วสอนไปแล้วจำได้ เอา4ตัวเร็ว ปีที่แล้วใครต้องมีคนเรียนปีที่แล้วอยู่แล้วสิ เอาเร็วเอา มันมีสูตรท่องอ่ะ ท่องว่า LANE อ่ะ LANE อ่ะ L เนอะ L คือ lidocaine เนาะ อ่ะจด ปีที่แล้วก็สอนแล้วนะ ท่องว่า LANE เนอะ4ตัวที่ให้ผ่าน tube ได้สำหรับผู้ใหญ่นะ L คือ lidocaine เนาะ A A คือ atropine เนาะ N N คือ naloxone แล้วก็ตัว E ก็คือ epinephrine หรืออะดรีนาลีนเนาะ LANE นะ ของผู้ใหญ่เนี่ย ให้เป็น2เท่าของโดส IV นะ ต่างจากเด็ก เด็กคือ10อะดรีนาลีนของเด็กคือ10เท่าของโดส IV แต่ของผู้ใหญ่เนี่ยคือ2เท่าของโดส IV นะ ที่ให้ผ่าน tube ได้ LANE เนาะ อันนี้จำไว้หน่อย เผื่อเปิดเส้นไม่ได้จริงๆ ก็บอกหมอว่าให้ผ่าน tube ไหมอะดรีนาลีนอ่ะ ให้ไปเถอะ <coughs> อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะ มีคำถามอะไรไหม เหนื่อยมากเลย นะ อ่ะ เดี๋ยวทบทวนของเด็กให้อีกหน่อยละกัน เผื่อสร้างความสับสนนะเมื่อกี้นี้ คือของเด็กก็คือที่ต่างจากผู้ใหญ่ คือจริงๆเน้นแค่ใช้ compression เนี่ยแหละเนาะ ก็คือถ้าเป็น เด็กเล็กเนาะ 4 เซนเนาะ ความลึกเนาะ ใช้ two finger หรือ two thumb เนาะ ของเด็กโตเนี่ยจะเป็น 5 เซนเนาะ ใช้ได้2อย่างคือ one hand ถ้าตัวเล็กเนาะ หรือว่า two hand เหมือนผู้ใหญ่เลยก็ได้ถ้าเกิดตัวโตแล้วเนาะ สิ่งที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการช่วย ventilation เนาะ ถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ใส่ tube มีผู้ช่วยเหลือ1คนก็เป็น 30 ต่อ 2 เหมือนผู้ใหญ่ แต่ถ้าเกิดมีผู้ช่วยเหลือ2คนขอเป็น 15 ต่อ 2 เนาะ หรือว่าถ้าใส่ tube แล้วเป็น 1 บีบต่อ2 1 บีบทุก 2-3 วินาทีนะ ต่างจากของผู้ใหญ่ที่เป็น 1 บีบทุก 6 วินาทีนะ อันนี้คือสิ่งที่ต่างกัน ส่วน rate full recoil interrupt อะไรพวกนี้เท่ากันหมดนะ โอเค เรียบร้อย มีคำถามอะไรไหม แต่ไม่ต้องตื่นตกใจนะ พาวไม่ออกสอบนะ ออกสอบแค่ ACLS นะ
มีคำถามไหมคะ มีใครสงสัยอะไรไหม หรือเราเคยเจอเคสแล้วเรา เอ๊ะ ทำไมมันไม่เหมือนกับที่หมอสอนเลยนะ มีไหม หรือใครมีคำถามการใช้ยาหรืออะไรหรือเปล่า เคยเจอปัญหาไหมคะ เวลาเจอคนไข้ ไม่เจอที่วอร์ดเราหมอเขา manage อย่างรวดเร็ว
<laughs> เขาเก่ง หมอเก่ง อ่ะไม่มีละมั้งเนาะ เราจะได้รีบพักแล้วก็รีบกลับมาทำเข้าฐานดีกว่า เพราะเราอยากให้เข้าฐานเยอะ
อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยว